สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฟิลอยากกินยำขนมจีน แต่ก็ไม่มีเครื่องครบอะไรนะ ปลาทูก็ไม่ได้ซื้อมา ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจะยำขนมจีนใส่ฮอทดอก ใส่ในอะไรที่เรามีในตู้เย็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้กำลังนี่เลยค่ะ ต้มขนมจีนอยู่ แล้วก็ดื่มน้ำไปพลางๆค่ะ เพื่อกันคอแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะออกไปเก็บผักชีต้นหอมในสวนหลังบ้านของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างที่เราต้มเส้นขนมจีนเนาะ เราก็จะมาเก็บผักที่ไปใส่ แหม หมาข้างบ้านก็เห่าจังนะ ขอโทษทีนะเพื่อนๆ นี่ค่ะผักชี เก็บเอาไปใส่ยำขนมจีน ปลูกไว้ 2 อาทิตย์เองค่ะ โตมากแล้วค่ะเนี่ย โตไวๆ เดี๋ยวขอเก็บผักก่อนนะคะ ขอโทษเสียงหมาเนาะ หมาข้างบ้านค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขนมจีนก็ต้มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ล้างน้ำเย็นเนาะ หลังจากต้มเสร็จก็เอามาวางไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำขนมจีนกันเลยนะ ก็ใครมีผักอะไรชอบอะไรก็ใส่ไปเนาะ แต่เรามีกะหล่ำปีก็เลยลวกกะหล่ำปีลงไปหน่อยๆค่ะ ให้มันมีผัก ชอบผักแล้วก็จะมีนะคะ ไม่มีปลาทูเราก็ใส่ฮอทดอกค่ะ ต้มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆไว้แบบนี้ค่ะ อร่อยนะ ใส่ลงไป หอมแขกค่ะ ก็เราไม่มีมะนาว เรามีเลมอน เราก็ใส่เลมอน ที่ไม่มีมะนาวบอกไปก่อนนะ มันแพง ซื้อเลมอนมันถูกกว่า ได้มาแล้ว ผักชีกับต้นหอมจากสวนของเราหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ มาจัดการทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเนาะ ใครจะทำยังไงเราไม่รู้นะ เราก็ใส่ขนมจีนไปเลยค่ะ เพราะว่าใส่แบบนี้แล้วมันจะกะเครื่องปรุงถูกเนาะ นี่ค่ะ ไม่กินชูรสก็ใส่คนอร์ลงไป นี่ค่ะ ใส่คนอร์ ขอใส่ถุงมือนะ เพราะเดี๋ยวจะขยำ ก็พริกป่นค่ะ มีพริกป่นใส่ลงไป เผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อันนี้พริกป่นมาจากเมืองไทย แม่กับพี่สาวป่นมาให้ค่ะ มันเผ็ดมาก ไปเมืองไทยแล้วเขาก็ให้แม่กับพี่สาวป่นให้ มาถึงเราก็มาใส่กระปุก แช่ช่องฟรีซไว้ มันไม่แข็งนะ แต่ว่ามันจะอยู่ เฟรชตลอดเวลาเลย มันก็อยู่หอมของมันตลอดเวลาเลย พริกป่นแช่ตู้ แช่ช่องแข็งไว้นะ มันจะดีมากๆ อยู่ได้เป็นปี 2 ปีเลย อันนี้ขอบอก อันนี้น้ำเราดื่มไปทำไปด้วย <laughs> อย่าถือสากันเนาะ เผ็ด ใส่น้ำตาลนะ น้ำตาลหน่อยๆ เรากินน้ำตาลเราก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ให้มันน้ำหอม ใส่นิดๆก่อนนะ อย่าใส่เยอะ อันนี้ก็คือพระเอกของเราปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป ใส่พอประมาณก่อนค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเลย อันนี้ก็จะใส่ฮอทดอกลงไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ หอมแขก ผักชีต้นหอมยังไม่ใส่ แล้วก็บีบเลมอนของเราลงไป บีบเลมอนลงไปเลยค่ะ บางคนเขาก็จะเคี่ยวน้ำตาลใส่ แต่เราคือขี้เกียจค่ะ ทำอะไรแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากมากมายค่ะ บีบมันลงไปค่ะเลมอน มะนาว มีมะนาวก็บีบมะนาวลงไป เดี๋ยวขยำก่อนเนาะ ใส่ถุงมือขยำค่ะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องลงไปแล้วเราก็ขยำค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ขนมจีนเนี่ย ต้มเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรอให้แห้งนะคะ เอาไปแช่น้ำเย็น แล้วก็สงออกใส่ตะแกรงสะบัดสะบัดน้ำก็ออกมายำได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้แห้ง ขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆดู น่ากินไหม อันนี้ยังเครื่องไม่ครบนะเนี่ย เห็นไหม ยังใส่ไม่หมดนะ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนนะ เปรี้ยวแล้วค่ะ แต่ยังขาดนัวนิดนึง ขาดนม ปลาร้า เปรี้ยวแล้ว เสร็จแล้ว ใส่พริกลงไป พริกป่นเราใส่ไปแล้วนะ ตอนยำ แต่จะใส่หั่นพริกขี้หนูใส่ลงไป พริกขี้หนูแดงนะคะ ให้มันสวยงามแล้วมันก็เผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง ใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ขาดปลาร้าใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา บีบมันลงไปอีกค่ะ ให้มันนัวนัว แซ่บๆ อย่างที่ใจเราอยากกินเลย อยาก นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม อย่าไปขยำมันแรงนะ มันจะเละไปกันใหญ่ เอาค่อยๆขยำค่ะ น่ากินเนาะ น่ากินไหม ดูนี่ เส้นขนมจีน ซื้อมาเส้นแห้งแล้วก็มาต้มขนมจีนค่ะ ดู น่ากินปะ แค่นี้ก็เลิศหรูอลังการแล้วค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เห็นปะ สุดยอดไหม ใส่ปลาร้าลงไปแล้วเมื่อกี้หน่อยนึง เราขอชิมอีกรอบนะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห อร่อย โอเค เรามาจัดจานกันเลยนะ นี่ จานของเราเรากินคนเดียว เราไม่ได้กินร่วมกับใครเนาะ ก็จัดไปเลย จะผักอะไร มีก็ใส่ลงไป อันนี้เรามีอะไรอะ ผัก ลืมชื่อแล้ว บ้านเราเรียกอะไรนะ ขอโทษทีเพื่อน เพื่อนๆเนาะ มันเหมือนผักอะไรนะ โอ้ย อย่าไปถามเลยเนาะ เออ ตามนั้น <laughs> ขอโทษที แล้วก็นี่ค่ะ ผักชีจากสวนเราเลย ปลูกไม่ถึง 2 อาทิตย์ก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวมาจัดจานจ้า เห็นไหม กินคนเดียว ใส่วางจานลงไปค่ะ ขนาดกินคนเดียวก็ยังต้องจัดจานเนาะ เรื่องมากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันอะ นี่เรียบร้อย เห็นไหม น่ากินไหม เดี๋ยวนะ อยู่ต่างแดนอย่าไปเอาอะไรให้มันมากมายค่ะ อะไรที่หาเปลี่ยนกันไปหรือว่า adapt ไปได้ก็โอเคแล้วค่ะ ถ้าจะไปเอา perfect เหมือนอย่างเมืองไทยเรามันก็หายากเนาะ มันไม่ได้มีเครื่องครบ ถึงมันจะมีเครื่องครบ แต่มันก็ บางทีราคามันก็สูงเนาะ เออ ก็แล้วแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องพวกนั้นก็จัดเลยค่ะ จัดอย่างที่บอกอะ ชอบยังไงก็ทำอย่างนั้น ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมายค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม งั้นก็เอายำขนมจีนแซ่บๆมายั่วน้ำลายกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้เนาะ ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำกินกันดูนะ ไม่ต้องไปอะไร มีฮอทดอกก็ต้มฮอทดอกใส่ลงไป ถ้าใครมีปลาทูก็ใส่ปลาทูลงไปเลย แล้วแต่ใจอยาก คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่จนนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ยังไงก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ